ในปี สองพันยี่สิบหก โลกการบินกลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อ Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ ได้รับการนำกลับมาใช้งานอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบายและความยั่งยืนเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยถูกมองว่าเป็นอดีต กลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่และความพร้อมที่จะนำผู้โดยสารเดินทางข้ามทวีปอย่างหรูหราเหนือระดับ เทคโนโลยีใหม่ที่รวมเข้ากับโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ของ เอ สามร้อยแปดสิบ ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการเดินทางทางอากาศอีกครั้ง Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดในแทบทุกด้านเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนใหม่ของเครื่องบินช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้ เอ สามร้อยแปดสิบ กลายเป็นเครื่องบินที่เหมาะสำหรับยุคที่ทุกอุตสาหกรรมต้องรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนั้นยังมีการเปลี่ยนแปลงวัสดุส่วนประกอบของเครื่องให้เบาลงแต่แข็งแรงมากขึ้น ส่งผลต่อความประหยัดเชื้อเพลิงและสมรรถนะของเครื่องบินโดยรวม ในด้านประสบการณ์ผู้โดยสาร เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่นใหม่ไม่เป็นรองใครด้วยห้องโดยสารแบบใหม่ที่กว้างขวาง หรูหราและเงียบสงบชั้นโดยสารชั้นประหยัดได้รับการออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่วางขาเพิ่มขึ้น ที่นั่งกว้างขึ้นและสามารถปรับเอนได้มากกว่าเดิม พร้อมระบบความบันเทิงส่วนตัวที่รองรับทั้ง สี่ เค และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ส่วนชั้นธุรกิจและ First Class ได้ยกระดับการบริการไปอีกขั้น มีห้องโดยสารแบบส่วนตัวเต็มรูปแบบ พร้อมบริการอาหารระดับพรีเมียมที่คัดสรรวัตถุดิบจากทั่วโลก เสิร์ฟด้วยพนักงานต้อนรับที่ผ่านการฝึกอบรมเฉพาะด้าน หนึ่งในนวัตกรรมใหม่ของ Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในระบบการจัดการเที่ยวบิน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำหนักสัมภาระ การวางแผนเส้นทางการบินตามสภาพอากาศ และการคาดการณ์ความต้องการของผู้โดยสารแบบเรียลไทม์ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น รวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนสุขภาพของเครื่องบินล่วงหน้า เพื่อป้องกันปัญหาเชิงเทคนิคก่อนที่จะเกิดขึ้น ภายในห้องโดยสาร เอ สามร้อยแปดสิบ ยังมีพื้นที่พิเศษ เช่นลาวนอส่วนกลางบาร์บนเครื่องบินและห้องพักผ่อนสำหรับลูกเรือที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีบรรยากาศผ่อนคลายและทันสมัยมากขึ้น ผู้โดยสารสามารถลุกออกจากที่นั่งเพื่อเข้าสังคมหรือพักผ่อนได้อย่างอิสระในพื้นที่ที่เหมือนโรงแรมหรูบนฟ้า นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ เอ สามร้อยแปดสิบ แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ ในโลก ในด้านระบบความปลอดภัย Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่นใหม่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อัจฉริยะ กล้องวงจรปิดภายในและภายนอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถทำงานร่วมกับนักบินได้แบบไร้รอยต่อ อีกทั้งยังรองรับระบบลงจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบในสนามบินที่มีเทคโนโลยีรองรับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้เที่ยวบินปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ยังลดความเหนื่อยล้าของนักบินในเที่ยวบินระยะไกลอีกด้วย หลายสายการบินชื่อดังทั่วโลกต่างกลับมาใช้ Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ อีกครั้งเช่น Emirates สิงคโปร์แอร์ไลน์ กาตาร์แอร์เวย์ และ British Airways โดยเฉพาะในเส้นทางระยะไกลที่ต้องการความจุผู้โดยสารสูงและมอบประสบการณ์หรูหราสุดพิเศษให้แก่ลูกค้า เส้นทางยอดนิยมอย่างดูไบนิวยอร์ก ลอนดอนโตเกียว หรือสิงคโปร์แฟรงก์เฟิร์ตกลับมาคึกคักด้วยเครื่องบินขนาดยักษ์ที่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยอย่างเต็มที่ แม้ว่า เอ สามร้อยแปดสิบ เคยถูกมองว่าเป็นโครงการที่ใหญ่เกินไปและมีต้นทุนในการดำเนินงานสูง แต่ในปี สองพันยี่สิบหก เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ช่วยเปลี่ยนความคิดนั้นโดยสิ้นเชิง ระบบใหม่ช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานได้อย่างมาก ขณะเดียวกันก็เพิ่มความพึงพอใจให้กับผู้โดยสารในทุกมิติ ทำให้ เอ สามร้อยแปดสิบ กลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจสำหรับสายการบินระดับพรีเมียมทั่วโลก Airbus เอ สามร้อยแปดสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการกลับมาของเครื่องบินขนาดใหญ่เท่านั้น แต่เป็นการกลับมาของแนวคิดที่ว่า การเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทางแต่คือประสบการณ์ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์หรูหราและความใส่ใจในทุกขั้นตอนของการเดินทาง เอ สามร้อยแปดสิบ คือเครื่องบินแห่งอนาคตที่พร้อมพาผู้คนเดินทางไกลไปทั่วโลก ด้วยความสะดวกสบายความปลอดภัยและความหรูหราที่ไม่อาจหาได้จากเครื่องบินลำอื่นในปัจจุบัน